สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาแชร์10เคล็ดลับง่ายๆในการเลี้ยงแมวให้มีความสุข สุขภาพดี และเข้ากับเราได้ดีขึ้น บอกเลยว่าแต่ละเคล็ดลับนั้นทำได้ไม่ยากเลยค่ะ รับรองว่าถ้าทำตามนี้น้องแมวที่บ้านต้องรู้สึก happy ฟินสุดๆไปเลย ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลย รู้ไหมคะ ว่าจริงๆแล้วแมวเป็นสัตว์ขี้เหงาที่แอบรักสงบนะ ดังนั้นการมีพื้นที่ส่วนตัวให้พวกเขาจึงสำคัญมากๆเลยล่ะค่ะ อาจจะเป็นมุมเล็กในบ้าน จัดวางที่นอนนุ่มนิ่มหรือเบานิ่มๆรับรองว่าน้องแมวจะต้องชอบ เพราะเขารู้สึกปลอดภัย ผ่อนคลาย เหมือนได้ชาร์จพลังให้ตัวเอง พร้อมเล่นกับเราไงล่ะคะ อาหารการกินก็สำคัญนะคะ แมวแต่ละวัยก็ต้องการสารอาหารที่ต่างกันไป อย่างน้องแมวเด็กก็ต้องเลือกอาหารสำหรับลูกแมวโดยเฉพาะ หรือถ้าเป็นแมวโตแล้ว ก็ต้องดูว่ามีปัญหาสุขภาพอะไรไหม เช่น เป็นโรคไต โรคอ้วน ก็ต้องเลือกอาหารที่เหมาะสม เพื่อสุขภาพที่ดีของน้องแมวเหมียวของเรา ว่าแล้วก็อย่าลืมปรึกษาสัตวแพทย์ด้วยนะคะ แมวเป็นสัตว์ที่ชอบเล่น ยิ่งถ้าได้ของเล่นที่กระตุ้นสัญชาตญาณน้องแมวจะยิ่งสนุก ไม่ว่าจะเป็นนิตกแมว ลูกบอล หรือของเล่นที่มีเสียง รับรองว่าน้องแมวจะไม่เหงา ไม่เครียด แถมยังได้ออกกำลังกายไปตัวด้วย เรื่องความสะอาดก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ โดยเฉพาะกระบะทราย เพราะถ้าสกปรกน้องแมวจะไม่ยอมเข้าไปทำธุระ แถมยังเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆได้ด้วย ดังนั้นเราควรทำความสะอาดกระบะทรายทุกวัน เพื่อสุขอนามัยที่ดีของน้องแมวเหมียวของเรานั่นเองค่ะ รู้ไหมคะ ว่าจริงๆแล้วแมวเป็นนักปีนป่ายตัวยงเลยนะ ดังนั้นการมีคอนโนดแมว ชั้นวางของหรือต้นไม้แมว จะทำให้น้องแมวได้ออกกำลังกาย ฝึกการทรงตัว แถมยังช่วยคลายเครียดได้ด้วย การแปรงขนเป็นกิจกรรมที่สร้างความใกล้ชิดระหว่างเรากับน้องแมวได้ดีเลยล่ะค่ะ แถมยังช่วยลดขนร่วง ลดการเกิดก้อนขน และทำให้ขนของน้องแมวนุ่มสวย สุขภาพดีอีกด้วย การตรวจสุขภาพประจำปีเป็นสิ่งที่ไม่ควรละเลยนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าน้องแมวของเรามีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัย และที่สำคัญอย่าลืมพาน้องแมวไปรับวัคซีนตามกำหนดด้วยนะคะ การที่น้องแมวได้สัมผัสกับธรรมชาติบ้าง เช่น การได้มองนก มองต้นไม้ หรือสูดอากาศบริสุทธิ์ จะช่วยลดความเครียด ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย เหมือนได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ แมวเป็นสัตว์ที่ต้องการความรัก ความเอาใจใส่จากเจ้าของ แม้บางครั้งอาจจะดูหยิ่งจริงบ้างก็ตาม ดังนั้นเราควรหาเวลาเล่นกับน้องแมว พูดคุย ลูบหัว กอด เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน สิ่งสำคัญที่สุดในการเลี้ยงแมวคือ การเข้าใจธรรมชาติและพฤติกรรมของเขา แมวแต่ละตัวมีนิสัยใจคอที่แตกต่างกัน บางตัวอาจจะขี้เล่น ขี้อ้อน ขี้กลัว หรือขี้หงุดหงิด ดังนั้นเราต้องเรียนรู้และปรับตัวเข้าหาเขาเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข หวังว่า 10 เคล็ดลับนี้จะช่วยให้คุณและแมวมีความสุขไปด้วยกัน อย่าลืมนำไปปรับใช้กับน้องแมวที่บ้านดูนะคะ รับรองว่าน้องแมวต้อง happy ร่าเริง และติดเรามากขึ้นแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย